สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะ มารีวิวนะครับ น้องคนหนึ่งนะที่แบบ ชื่นชอบรถ SR นะครับทำไมเราจะมาถามความรู้สึกว่าทำไมถึงชอบรถ SR นะครับ นะแล้วก็ทำที่ร้านช่างพลแล้วประทับใจอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผมบอมคุณานนท์ครับ
แนะนำชื่อหน่อยครับผม
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคย
นำชื่อหน่อยครับผม
บอมคุณานนท์จิตติมณีครับ
ทำไมเราถึงชอบรถ SR เนี่ยทำไม ได้แรงบันดาลใจอะไรยังไงทำไมถึงชอบรถรุ่นนี้ครับผม
อ๋อ พี่ผมครับ ผมมีพี่ชายคนหนึ่งครับแกขับ
อ่า
SR นี่แหละครับ
อืม
ผมก็เลยแบบ ขอแกไปขับบ้าง
อ่า
ขโมยแกไปขับบ้าง
อืม
ชอบเสียงมันครับ
คือความประทับใจที่ชอบรถรุ่นนี้ก็คือพี่ชายเนี่ยเขามีรถอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลยไปขอลองขี่ดู
ครับ
นะครับพอได้สัมผัสแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เสียงมันโดนใจ
ครับ
ก็เลย ชอบรถรุ่นนี้
ครับ
นะพี่ชายก็เลยแนะนำมาทำที่ร้านช่างพจน์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้ว บอได้ ขี่ได้ลองสัมผัสดูแล้วเป็นยังไงบ้างตามความรู้สึก
ก็โอเคครับ
มันแรง
แรงครับ
ใช่ไหม
แรง
ตอนนี้คือว่าแต่งอะไรไปเยอะมากเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหม <laughs> นะ
หมดไปเยอะแล้วครับ
ไปเยอะแล้ว มาทำที่ร้านช่างพจน์เนี่ย ประทับใจอะไรกับร้านช่างพจน์บ้างครับบริการอะไรเป็นยังไงบ้าง
เป็นกันเองดีครับอบอุ่นครับ
ก็คือ เราชอบสี
ครับผมชอบสีดำด้วยครับ
เราไปดูข้อมูล
ครับผมไป search เน็ตใน Google ดูอะครับ
นะ
ผมก็เลยเห็นสีดำครับดำล้วนผมก็เลยชอบ
แล้วก็ เป็นสี Super Black คันนี้นะครับผม นะคือเก็บงานใหม่ทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะจากร้านโพสต์มอเตอร์ช็อปนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเราประกอบไปได้ประมาณกี่เดือนแล้วฮะ
เสร็จประมาณมิถุนาครับ
มิถุนาประมาณ 2-3 เดือนได้ไหม
สองเดือนพี่ ใช่ครับ
นะครับ
2-3 เดือนครับ
มาดูนะครับว่า 2-3 เดือนเนี่ยน้องเขาแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้อะไรที่เราเพิ่มเติมไปบ้างอะ
อ๋อ ก็มีคาบูอะครับ
อัน ดับแรกเลยเปลี่ยนเป็นคาบู CR นะ
ครับ
คาบูเดิมมันเป็นลูกชักใช่ไหม
ใช่ครับพี่
พอมาเปลี่ยนเป็น CR รู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไหม
บิดดีครับต้นบิดดีครับ
บิดต้นดี
จกลึกด้วยพี่เขาว่าจกลึกครับผมอยากลองเหมือนกัน
ใช่ไหม ฮะ
ครับเป๊ะ
พอได้ลองแล้วก็คือ
ครับ
ถูกใจเลย
ใช่ครับพี่
นะครับตัวแรกคือคาบูนะครับตัวต่อไปครับ เป็นอะไรที่เราแต่งเพิ่มเติมไปบ้าง
ก็จะมีไฟหน้าครับ
ไล่จากข้างบนไปดีกว่านะ มีไฟหน้า
ครับ
มาแชลสีเหลืองนะครับ
ใช่ครับตอนแรกผมใส่สีขาว
ก่อนหน้านี้เป็นสีขาว
สีขาวพี่
เห็นเพื่อนๆทำไมใส่สีเหลืองกันใช่ไหม
ครับ
<laughs> มันก็ดูเข้าแบบความสวยมันก็ดูโดดเด่นนะเห็นแต่ไกลเลยครับ
ใช่พี่
ก็มี powder coat ใช่ไหม
ใช่ครับพาโดโคด ทั้งคันเลย
powder coat ตรงนี้นะครับเป็น กระโหลกมาแล้วก็ไม้นะครับผม แล้วก็มีตัวจับแฮนด์ นะที่ ซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวที่แบบ ทำให้รถดูแบบ สง่าและก็ดูบึกนะครับ ก็คือ แม็ก ใช่ไหมเพิ่งเปลี่ยนไป
ใช่ครับพี่
เมื่อวานนี้เอง
ใช่ครับ
นะครับ จากพลมอเตอร์ช็อปนะต้องรู้อยู่แล้วว่า SR ช่องชัยเนี่ยเขาแบบ เล่นแม็กกัน <laughs> แล้วตัวต่อไปก็เป็น ท่อใช่ไหมครับ
ใช่พี่
Super Tap นะครับ ตัวนี้ นะมี ประมาณกี่แผ่น
15แผ่นครับ
15 แผ่นนะครับ Super Tap นะมีตัว เขาเรียกว่าอะไร
ฟินพี่
ฟินนะครับ ระบายความร้อนนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็เป็น ฝาปิด ตรง
ครับ ฝาปิดเดโทน่า
เขาเรียกว่า เดี๋ยวตัวหน้าฝาปิดตรงช่องกุญแจนะครับ อย่างอื่นก็ มีอะไรเพิ่มเติม ก็เป็นทรงเดิมๆเนาะ
ใช่พี่
นะครับ
เดี๋ยวค่อยๆเติมไปเรื่อยครับ
ค่อยๆเติมไปนะ
เดี๋ยวมันไม่สนุกครับแต่งรถเติมทีเดียว
มัน จะบึ้มทีเดียวมันก็แบบไม่ได้เนาะ
ใช่พี่มันตันไวครับ
เราก็ค่อย คิดนะครับ แล้วก็ ค่อยเปลี่ยนแปลงมันไปนะ
ครับ
สเตอร์พวกนี้ไล่หรือยังหรือเป็นสเตอร์เดิม
ยังพี่ยังเป็นเดิมอยู่ครับเดี๋ยวจะไล่อยู่ครับก่อนไปงานวินเทจ
ความรู้สึก ต้องบอกเพื่อนๆก่อน บางคนเขาอยากจะไล่สเตอร์นะเดี๋ยวน้องเขาเปลี่ยนสเตอร์เก่าอยู่นะครับ ความรู้สึกของสเตอร์เก่ามันเป็นยังไง เพราะว่าหน้ามัน19ใช่ไหม
มัน ขับต้นได้พี่
หลัง ต้นมันแดกอยู่แล้วออกอยู่แล้ว
ครับ แต่ปลายมันจะตันหน่อย
อาจจะตันเหมือนจะอยากจะใส่เกียร์6ใช่ไหม
ครับ ใช่พี่
มันก็จะทำให้อย่างเงี้ยครับสเตอร์เดิมนะ ที่นี่เขาทดลองนะครับไล่สเตอร์กันแบบเก็บมาเยอะมากนะช่างพลลองมาเยอะมากนะครับ เพื่อจะให้มันแบบนิ่งนะครับ ไม่สั่นสะท้านนะเพราะเบอร์เดิมเนี่ยมันสั่นสะท้าน นะครับ ก็ค่อยๆไล่กันไปนะครับ ค่อยๆเติมไปนะครับ สวยงามจริงๆนะ เคยไปออกทริปที่ไหนบ้างไหมครับเนี่ย
มีไปที่วังน้ำเขียวอะครับล่าสุด
ทริปแรกก็คืองาน ที่วังน้ำเขียว
ใช่ครับพี่
นะ
ไม่กลัวฝนนะครับที่ไม่กลัวฝน
ทริปไม่กลัวฝนนะของกลุ่มจักรจี้นะครับ
แต่ตอนนั้นรถมันยังไม่สมบูรณ์เนี่ยพี่ ครับ
มันยังไม่สมบูรณ์
ก็เลยเอาลองไปขับดู
ก็เป็นช่วงทดลองนะครับ เป็นช่วงที่กำลังศึกษานะครับเพราะพี่ๆเขาก็แนะนำน้องไปนะครับ
ครับ
ก็ อยากให้ทำสิ่งที่มันแบบถูกต้องแล้วก็เขาทดลองกันมาเยอะนะครับ เก็บมาเยอะเขาก็เลยจะแนะนำในสิ่งที่มันแบบดีแน่ๆนะครับ แต่สิ่งที่น้อง ต้องการก็คือเรื่อง ของงบประมาณด้วยนะครับค่อยๆเติมค่อยๆแต่งไปเนาะ
ครับ
แล้ว มาแบบคลุกคลีกับกลุ่ม SR โชคชัยเนี่ยประทับใจอะไรบ้างไหมครับเป็นยังไงบ้างกลุ่มพี่ๆ
โอเคครับพี่ๆแก support ดีครับ
เป็นกันเองนะครับ
คุยเป็นกันเองพี่ครับ
น่ารัก นะ
ครับดูอบอุ่นพี่ตลกเฮฮา
ให้ใช่ให้เกียรติกันนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีมากนะครับ SR โชคชัยก็แบบ เริ่มที่จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
ผมนี่มาทุกวันเลย
มาทุกวันนะเขาประทับใจจริงๆแน่นอนนะครับ
บางทีทำงานอยู่ร้านน่ะออกมา 3-4 รอบอะครับ
คือแบบต้องได้แบบมา
ใช่ครับ
<laughs> สิ่งที่ชอบนะ
แวะมาเติมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคยที่จะปล่อยโอม
แบบมาเติมด้วย
ครับ
สิ่งที่ชอบเนี่ยครับมันก็ อยู่ที่ไหนนะครับมันก็มีความสุขถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ยิ่งมาเจอเพื่อนนะครับที่แบบชื่นชอบใน รูปแบบเดียวกันนะครับยิ่ง มาคุยกันแล้วมันก็สนุกนะครับเป็นความประทับใจที่น้อง นะ
ครับ
เกิดความประทับใจนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องบอมมากนะครับที่ให้เรามารีวิวนะครับนะรถ SR นะครับที่ เจ้าตัวเนี่ยชื่นชอบนะครับสีนี้เป็นพิเศษเลยไป search หาแล้วก็ สีนี้มันโดนใจมากนะครับก็มาคุยรายละเอียดนะครับกับช่างพจน์นะครับถึงความต้องการนะครับช่างพจน์ก็รับทราบแล้วก็ทำให้กับน้องนะครับ ทุกอย่างคือสมบูรณ์มากนะครับเก็บงานใหม่ทั้งคันเลยนะครับกับพจน์มอเตอร์ช็อปคันนี้นะครับผม ขอบคุณน้องบอมมากครับ
ครับขอบคุณครับ